สวัสดีค่ะ คุณยาย พี เอ็ม เค มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วค่ะ ทำอย่างไรคุณถึงจะรวย การที่คุณจะรวยได้นั้น ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่มีแนวทางและหลักการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายวิธี ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การสร้างรายได้ การจัดการการเงินและการลงทุนอย่างชาญฉลาด แนวทางการสร้างความมั่งคั่งคือ หนึ่ง สร้างรายได้หลายทาง อย่าพึ่งพารายได้ทางเดียว ควรหารายได้เสริมหรือสร้างธุรกิจของตัวเอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ สอง บริหารจัดการการเงินอย่างมีวินัย ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของเงินและสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ออมเงิน แบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่อใช้ในอนาคต และเป็นเงินทุนในการลงทุน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินความจำเป็นและลดหนี้สิน ลงทุนอย่างชาญฉลาด ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุน และเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สาม พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ และประสบความสำเร็จในชีวิต สี่ มองหาโอกาส มันสังเกตและมองหาโอกาสทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่น่าสนใจ ห้า อดทนและมีวินัย ความสำเร็จทางการเงิน ต้องใช้เวลาและความอดทน การมีวินัยในการทำงานและการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญ หก คบเพื่อนที่ดี การมีเพื่อนที่สนับสนุนและให้กำลังใจกัน จะช่วยให้เรามีแรงผลักดันในการทำตามเป้าหมายได้ เจ็ด ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามีทิศทางในการวางแผนและการดำเนินชีวิต ตัวอย่างแนวทางปฏิบัติ เช่น หนึ่ง หารายได้เพิ่ม ขายของออนไลน์ ทำธุรกิจขายตรง หรือ เอ็ม แอล เอ็ม รับงานฟรีแลนซ์ ทำธุรกิจส่วนตัว ลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ ลดรายจ่าย สอง วางแผนการใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ ใช้ของมือสอง สาม ลงทุน ศึกษาการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรืออื่นๆ สี่ พัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อ่านหนังสือ เข้าคอร์สเรียน สัมมนา ห้า สร้างระบบ สร้างระบบการทำงานและระบบการเงิน ที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ง่ายขึ้น หก อย่ากลัวความเสี่ยง กล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับสถานการณ์ เจ็ด มีความอดทน ความสำเร็จทางการเงินต้องใช้เวลาและความอดทน สรุป การรวยเป็นเรื่องของการวางแผน และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การรู้จักบริหารจัดการการเงิน การลงทุนอย่างชาญฉลาด และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายทางการเงินได้มากขึ้น บทความสาระดีๆนี้ สนับสนุนโดยบริษัท พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์จำกัด คุณยาย พี เอ็ม เค ขอขอบคุณ สำหรับท่านที่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจให้คุณยาย ได้นำเสนอสิ่งดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนต่อไป ขอขอบคุณมากค่ะ